ครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เอาเข้าข้างไก่เนาะนี่เนาะนี่นะครับที่หลายคนยังยังมาเห็นเนาะนะครับ ตอนนี้ลักษณะนี้นะครับ กล้องมาใกล้ๆหน่อยกล้อง ดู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  นะ นี่นะครับตั้งแต่ เจ้าเย็นเจ้าเย็นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาไกล เอาเอาเอา เชื่อป๊าป๊าเชื่อป๊าทำงาน นี่นะครับ ก็จะเป็นข้าวโพดนะข้าวโพดแตก ผสมกับหัวอาหารนะครับกับหัวอาหารนะครับ เออเบาๆเบาๆอินเตอร์เบาๆไก่ตกใจหมด นี่นะครับชีวิตประจำวันนะครับ เออนะนะครับเข้าเฮือไก่ด้วยกันนะครับนะ เดี๋ยวมาดูนี่เลยนะครับมาดูไก่ตัวนี้ อันนี้ครับไปมาเลยนะครับ นี่เนาะ เจ้าไมโครเวฟนะครับ นี่นี่คือเจ้าไมโครเวฟที่ผมเคยลงแล้วขอการันตีเลย แบบนี้เลย ยอดเยี่ยมนะครับ เจ้าไมโครเวฟสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ ร้อยร้อยสองจุดห้านะครับสองร้อยสองจุดห้าครับสองจุดห้าร้อยร้อยร้อยกำลังดีเลย เก่ง เก่งมากๆเลยนะครับ สามารถเอาไปทำเนื้อทำตัวต่อได้เลยเนาะนี่นะครับเจ้าไมโครเวฟ นะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยว ตัวนั้นขอ ขอขอเช็คของกำนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆก็ เดี๋ยว กินไป เอา นี่ไอ้นี่รูปร่างร้อยดีแล้วนะครับหลังๆมาเนาะ นี่ นะครับหลังๆมาก็ร้อยดีละใหญ่ มาอินเตอร์มานี่นะครับตากล้องมานี่ก่อน เดี๋ยวตากล้องเชิญนั่งหน่อย เป็นซุกแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไปในเล่าอยู่นะครับ นะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าแต่ละวันเราทำอย่างออกเนาะ ไปเชิญมาตอนนี้ก่อน อันนี้นะ เก้าขึ้นด้วยเนาะ วันนี้นะครับเก้าขึ้นด้วยเดินลำบากหน่อยนะครับ เอ้ย เอามือแบบนี้ก่อนนะครับ โยนไปก่อน เอากิน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป้าให้ นี่นะครับ ก็ เป็นเหลี่ยมไก่เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแข็งแน่เนาะ โอเค เอาให้ให้โยนให้ไก่เลยลูก เหลี่ยมแข็งแน่นะครับ ให้มันน้ำ เดี๋ยวฉันมือกล้องมาตั้งเลยนะครับผมเดี๋ยวติดตามดูนะครับไก่ในเหล้าเนาะไก่ในเหล้านะครับ เดี๋ยวผมเอาอาหารก่อนเนาะ นี่ นี่จะเป็นไก่ในเหล้า ไก่พอกไก่พอกผสมนะครับ นี่นะเหล้าผสม นี่นะครับ นี่เราแหลกเนาะ นะครับ จะเยียเทพ เยียอินเตอร์นะครับเจ้าเยียอินเตอร์ เราต่อไป นี่สาย นี่สายบิ๊กกัปนะครับ นี่ทำเข้าไปเข้าไปโดนแน่ นี่สายบิ๊กกัปนะครับ ตอนนี้ได้ลูกมาอีกสี่ตัวนะครับบิ๊กกัปนะครับ สี่ตัวเดี๋ยวผมจะแยกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป นี่สายก่อยเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ผมให้ นี่ไก่ก่อยนะครับ ก่อยบุเข้ามาลองทดสอบดู อันนี้อยู่ในช่วงวิจัยนะครับ นี่ช่วงวิจัยหรือว่าพัฒนานะครับ อาร์ แอนด์ ดี เดี๋ยวเชิญตั้งให้กำนะครับ เล่า เล่าลูกเจี๊ยบนะนะ อุ้ยอุ้ย นี่ นี่เลย เสือ นี่ก็เป็นไก่น้อยเนาะ นี่จะเน้นไปตั้ง
Daddy, Daddy,
นี่ก็เป็นลูกไก่นะครับ คนก็วุ่นวาย เดี๋ยวขอสขอ ปิดคลิปนี้นะสว่างสว่างนี้เนาะ แจ้ง ครับผม นี่ก็ นี่เป็นตีเล่าไก่เก่าของผมเนาะนี่นะครับตอนนี้ก็ได้ย้ายลงไปข้างล่างนะ รอแค่ปรับปรุงแล้วก็มีเหล้าผสมทำเหล้าผสมใหม่คือ ในฐานะที่ก็ได้ได้เขาเรียกว่าศึกษามาก็เขาจะทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Research and Development นะนะครับคือ เขาเรียกว่าวิจัยค้นหาแล้วก็พัฒนาต่อไปเนาะใกล้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะนะครับอยู่อยู่นิ่งไม่ได้นะครับถ้าอยู่นิ่งก็มันถอยหลัง นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเข้ามาสนับสนุนเข้ามาดูนะครับเข้ามาดู ในเวลานี้มีโฆษณาด้วยเนาะก็เป็นไปได้คำต้องกดข้ามโฆษณานะครับ เปิดเปิดเปิดดูให้มันจบนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับให้ผมตัวเองนะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะวันนี้ก็มีผู้ช่วยด้วย มีตากล้องด้วยนะครับครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม